เจ็ดเออยังไหลต่อที่ไว้เออขึ้นมาเป็นหมื่นแล้วว่ะเออคูณแปดไปดิ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คูณเก้าไปดิ ดอกนี้สวยครับพี่สวย
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะ
สวัสดีครับพบกับ YouTube Channel ช่องของเฮียมังกรนะผมเราก็อยู่กันที่เกม MARK CARNIVAL นะเออเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะว่าวหรือเราไม่ว่าวท่านท่านผู้ชม เฮียเอามาที่ ห้าพัน นะครับผมเฮียจะไปขอที่ bet ละร้อยเลยเฮียจัดแล้วนะว่าเอามาที่สองร้อย สามร้อยไม่แตกท่านผู้ชมเฮียก็เลยลงไป ห้าพัน เฮ้ยหน้ากากไหลมาที่อ้าววายมาเชื่อมต่อท่านผู้ชมคูณสี่มาแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับอือหือขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย เปิดหัวได้สวยท่านผู้ชมช่วงนี้ก็หน้ากากกำลังมานะเพราะว่าหลายๆคนก็ชอบใส่หน้ากากเข้าหากันนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะผมหน้ากากมันเป็นแบบว่ามันเป็น เกมที่แบบอืมเฮียบอกว่าอะไรดีเวลามันไหลมันไหลแตกแบบทะลุเลยท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาเป็น สิบนาฬิกานะเฮียมาจัดที่สิบนาฬิกาท่านผู้ชม A มา Q มายังไหลต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้โห มาที่ที่คูณหนึ่งคูณสองยังไหลต่อที่ J มาอีกไหมยังไม่ได้มานะเออคูณสองมายังไหลอยู่ท่านผู้ชม Y มาสองร้อยเก้าสิบท่านผู้ชมยังไปต่ออีกไหม โอ้โหคูณสี่มาแล้วขออีกปึ้งหนึ่งหน้ากากเขียวเออคูณสี่มาแล้วสามร้อยหกสิบมาอีกทีหน้ากากเขียวยังไหลต่อที่คูณห้าไปเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบยังไปต่ออีกไหมโอ้โหไม่ได้ไปต่อท่านผู้ชม อ่าเกมหน้ากากนี่มันก็แตกดีท่านผู้ชมส่วนท่านใดชอบนะเฮียไม่เคยใส่หน้ากากเข้าหาใครท่านผู้ชมเออของเฮียมีแต่ความจริงใจนะผมเออเข้ามาได้นะท่านผู้ชม มาต่อที่ K ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะผมดูที่คอมเมนต์ที่เฮียปักหมุดไว้ได้เลยนะ อ้าวไหลต่อยังอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบห้ายังไปต่อที่หน้ากากแดงกับเขียว แดงหรือเขียวก็ได้เออมา หนึ่งพันห้าร้อย ยังไปต่ออีกหูยเต็มกราฟอย่างนี้เต็มกราฟท่านผู้ชมขึ้นไปแตะหมื่นแล้วนะ ถ้ามันไหลดีแบบนี้นะผมตอนนี้ก็เป็นเมื่อกี้ สิบนาฬิกาแปดนาทีนะตอนนี้ก็เป็น สิบนาฬิกาเก้านาทีท่านผู้ชม เออให้มันแตกดีแต่เฮียจะบอกเสมอนะครับผมว่ามันไม่ได้แตกทั้งวันไม่ได้แตกตลอดเวลานะมันแตกที่ตามแค่ช่วงเวลาเท่านั้นแหละ เออบอกเลย หน้ากากแดงมาขอวายก็ได้หน้ากากแดง A มาโอ้โหไม่ลงให้เราท่านผู้ชมอ้าวมาถึง scatter ลงเลยครับผมได้ลุ้นละสนุกแหละท่านผู้ชม เนี่ยแหละครับมันก็เป็นสีสันของ The MARK CARNIVAL นะของค่าย พี จี bet ละร้อยเฮียอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ไปต่อได้อีกไหม เหลือสิบรอบมาอีกดิ สิบเอ็ดรอบสิบรอบ มาไหมมาไหม คูณสี่ไหลแล้วไหลแล้วโอ้โหอันนี้หน้าเหมือนนกฮูกเลยเรียกว่าหน้ากากนกฮูกได้ไหม Q มาสิบมาไปต่อที่คูณหก ไม่มีอะไรนะ ไปต่ออีกเหลือเจ็ดรอบ โอ้โห แตกนอกยังดีกว่าแตกในอีกท่านผู้ชม ไม่ไหลว่ะ ไม่ไหล หน้ากากแมวมาแมวเมียวเมียวเมียวเออเรียกเหมียวเหมียวเหมียวก็มาหนึ่งพันแล้วท่านผู้ชม ยังไปต่ออีกโอ้โหไม่ได้ไปต่อนะครับ อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบท่านผู้ชมเหลืออีกสองรอบ เหลือรอบนี้แล้วรอบหน้าอีกรอบนึงนะหน้ากากแมวมาพร้อมเคมาเออเคกับแมวเคกับแมวโอ้โหเคมายังไหลต่อที่ Q Q กับ K Q กับ K K Q K ยังไหลอยู่ที่คูณสิบสี่แล้วท่านผู้ชมคูณสิบหกไปดิ K มายังไหลต่ออีกเออคูณสิบหกไปแล้ว K K ไม่มาแต่หน้ากากนกฮูกมาลงท่านผู้ชมคูณยี่สิบนะไม่ได้ไหลไปต่อท่านผู้ชมแต่ดอกนี้ขึ้นมาสวยสวยครับพี่สวย เดี๋ยวขอดูก่อนนะขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ครับผม สองพัน สามพัน กว่า สามพันห้า สามพันหก สี่พันสอง สี่พันสาม สี่พันสี่ สี่พันห้า สี่พันหก สี่พันเจ็ด ยังไปต่ออีก สี่พันแปด สี่พันเก้า ห้าพันสี่ร้อยสามสิบ ท่านผู้ชม ก็รวมเป็น หกพันเจ็ดร้อย ทางด้านขวาล่างท่านผู้ชมเหลืออีกรอบหนึ่งอ่าไม่ได้ไหลนะแต่ก็ขึ้นมาสวยเราเอามา สามพัน นะครับตอนนี้ก็เดินหน้าไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไปเลย ท่านใดชอบนะผมฝากกดไลค์กดติดตามก็พอแล้วผมส่วนถ้าท่านใดอยากตามเฮียมังกรนะผมดูที่คอมเมนต์ที่เฮียปักหมุดไว้ได้เลยท่านผู้ชม ของเฮียนี่มั่นใจมั่นคงหนึ่งร้อยเอาไปร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ก็เวอร์ไปเอาไปหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พอ เดี๋ยวเฮียขอคำนวณต่อก่อนนะไปต่อดีไหม อืมเดี๋ยวเฮียจะกระแทก bet เข้าไปท่านผู้ชมกระแทก bet ขำๆไปร้อยแปดสิบ bet ร้อยแปดสิบ สามสิบรอบ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไปต่ออีกไหม เคมายังไหลต่อท่านผู้ชมเคมายังไปอยู่ อือหือยังไหลต่อห้าร้อยสี่สิบคูณสี่ไปดิ ยังไปต่ออีกเจ็ดร้อยยี่สิบ ขึ้นมาอีกสองหมื่นอื้อหือสี่ร้อยเก้าสิบห้า ยังไปต่อไหมไม่ได้ไปต่อท่านผู้ชม สองพันเจ็ดร้อย เออยังไหลต่อที่ไว้เออขึ้นมาเป็นหมื่นแล้วว่ะเออคูณแปดไปดิ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คูณเก้าไปดิอื้อหือดอกนี้สวยครับพี่สวยเปิดหัวในการเพิ่มเบสไปอีกนะครับผมขึ้นมาอีกหลายหลายหมื่นเลยนะรวมไปหลายหลายหมื่นเลยท่านผู้ชม ถ้าแตกถ้าอยากแตกดีนะเออตามเฮียมังกรมานะตามเฮียมังกรมา เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย แปดพัน แปดพันสองร้อย แปดพันสามร้อย แปดพันสี่ แปดพันห้าร้อย ยังไหลต่อที่ สองหมื่น นะครับผมโอ้โห ให้มันแตกดีแบบนี้ก็พอท่านผู้ชม คูณเก้าคูณหนึ่ง scatter มารอแล้วท่านผู้ชมยังไหลต่ออีกไหมไหลต่อที่ Q นะยังไปต่ออีกคูณสามไปต่อที่ K คูณสี่ขึ้นไปกระแทกไปดิโอ้โหแต่ scatter มารอเราแล้วท่านผู้ชม ไปดิครับไป รอแล้วผม เริ่มได้นะครับผม สามหมื่นแปดพัน เรามาที่ สามพัน เองนะเดินหน้าไป สามหมื่นห้าพัน แล้วอ่ะคูณสี่ยังไปต่อไหม เออแตกดีๆแตกรัวๆแบบนี้ก็โอเคท่านท่านผู้ชม คูณหกไปนะ หนึ่งพันสี่สิบสี่เหลือแปดรอบ free spin เจ็ดรอบ free spin J มาหนึ่งร้อยแปดคูณแปดไปเลย คูณแปดไปสองร้อยสิบหก K มายังไหลอยู่สามร้อยยี่สิบสี่ คูณสิบมา เหลือห้ารอบ อ้าวหน้ากากเต็มแผงเลย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ท่านผู้ชมคูณสิบสองไป ไม่ไหลต่อให้เราท่านผู้ชม อุ้ยแต่รวมอ้าวเพิ่มไปอีกเพิ่มรอบ free spin ไปโอ้โหมาแล้วหน้ากากแมวเหมียวห้าร้อยสี่สิบเมียวเออเรียกเหมียวก็มาเรียกเหมียวก็มาคูณสิบสี่คูณสิบหกไปเมียวมาอีกแล้วท่านผู้ชม เจ็ดพันสองร้อย เหงาเลยเมียวเหงาเลยท่านผู้ชมหน้ากากแมวของเรานะครับผมโอ้โห ทำยอดให้เราไปอีก เจ็ดพันสองร้อย นะทะลุ ห้าหมื่น ไปแล้วท่านผู้ชมอ่าดูจากทางด้านซ้ายนะครับผม ห้าหมื่นสามพัน ทะลุไปแล้วเหลือสามรอบอะไรก็ได้อะไรก็ยอมนะชั่วโมงนี้เหมือนแถมเหมือนแถมท่านผู้ชม โอ้โหมันไม่แถมว่ะท่านผู้ชม ก็เป็น ห้าหมื่นสามพัน นะครับผมก็เท่ากับเฮียมา สามพัน เฮียมา ห้าพัน เดินหน้าอาตีเป็นเลขกลมๆให้เกินไปด้วย ห้าหมื่น นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีหวานเจี๊ยบ